ค่ะนอกจากสรีระทางร่างกายที่เห็นความแตกต่างชัดเจนระหว่างเพศหญิงและเพศชายแล้วนะคะยังมีความเชื่อค่ะว่ามุมมองของสองเพศนี้มีความละเอียดอ่อนและมีวิธีการมองเรื่องราวที่แตกต่างกัน ซึ่งก็ทำให้บางตำแหน่งงานนั้นแม้จะไม่ได้จำกัดเรื่องเพศไว้ในคุณสมบัติที่รับสมัครแต่ก็มักจะเป็นที่รู้กันดีนะคะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายที่จะถูกเลือกให้ทำตำแหน่งนั้นๆค่ะและถ้าพูดถึงวงการสื่อสารมวลชนน้อยมากนะคะที่จะเห็นช่างภาพข่าวเป็นเพศหญิงนั่นเป็นเพราะว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้ประจำมีน้ำหนักค่อนข้างมากและบางสถานการณ์ก็อาจต้องเผชิญกับความเสี่ยงอย่างสถานการณ์การชุมนุมทางการเมือง
วราพร อัมพารัตน์เป็นช่างภาพข่าวผู้หญิงเพียงคนเดียวของสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ในสถานการณ์การชุมนุมทางการเมือง เธอถูกเรียกตัวให้ไปประจำตามจุดต่างๆเพื่อเก็บภาพไม่ต่างจากช่างภาพผู้ชายคนอื่นๆ จุดที่ได้รับมอบหมายวันนี้คือกระทรวงการคลัง แม้จะไม่มีการใช้ความรุนแรงระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ก็มีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้น
พูดถึงว่ากลัวไหมไม่กลัวแต่กลัววิ่งไม่ทันเขามากกว่า คือแบบว่าวิ่งไม่ทันเพื่อที่จะไปถ่ายภาพตรงจุดนั้นตรงจุดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เห็นบอกเมื่อเช้านี้ก็คือมีวิ่งตามด้วย
แต่ มีวิ่งตามมาท่านสุเทพแกเคลื่อนขบวนออกมา เราก็แบบพอดีอยู่จุดข้างหน้าพอดีเจอวิ่งตามมาจนถึงเกือบถึงตึก ไกลประมาณนึงอ่ะ
เห็นผู้ช่วยช่างภาพเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเขามีดูแลเราเป็นพิเศษกว่าดูแลช่างภาพปกติไหม
ไม่เลยค่ะเท่าเทียมกันมาก
ด้วยลักษณะรูปร่างที่ค่อนข้างเล็กทำให้มักจะเสียเปรียบช่างภาพผู้ชายในกรณีที่จะต้องมีการแย่งชิงพื้นที่เพื่อให้ได้ภาพข่าวที่ดีที่สุดแต่ถ้าในแง่ของการสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของแหล่งข่าวผ่านภาพ วราพรบอกว่านี่คือจุดที่เธอทำได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะการเก็บรายละเอียดที่ช่างภาพผู้ชายอาจมองข้าม
ส่วนหนึ่งจะละเอียดกว่า เพราะว่าหลาย ๆ คนก็บอกว่าเออส่วนใหญ่เนี่ยช่างภาพผู้ชายเขาจะมีอีกมุมมองหนึ่งช่างภาพผู้หญิงก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แบบดูจะละเอียดกว่าอะไรเงี้ยในในเชิงของมุมมองมากกว่าแต่ภาพก็คือขึ้นอยู่กับฝีมือ
กว่าจะมาเป็นช่างภาพข่าวได้อย่างที่ฝันไว้ วราพรต้องผ่านงานในตำแหน่งอื่นอยู่หลายปี เพราะตำแหน่งนี้เพศชายมักจะได้รับโอกาสในการพิจารณาเข้าทำงานมากกว่า ทุกวันของการทำงานจึงเป็นเหมือนเส้นทางที่เธอต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าเพศไม่ใช่ข้อจำกัดสำหรับงานช่างภาพ วาสนาไซประเสริฐเป็นอีกคนที่เคยมีอาชีพเป็นช่างภาพข่าวและต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคไม่น้อยเพื่อให้ไปถึงความฝัน แม้ทุกวันนี้จะเปลี่ยนตำแหน่งงานไปเป็นโปรดิวเซอร์รายการแต่ก็ยังคงภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ผู้หญิงน้อยคนจะได้รับโอกาส
ต้นน้ำแม่น้ำปากพนังเริ่มตั้งแต่ปากห้วยไปถึง
ตอนแรกๆเขาก็งงว่าเอ้ยจะทำได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยว่าตัวแค่นี้จะมาแบกกล้องเหรอหรือว่า
อำเภอปากพนัง นี่คือแหล่งน้ำอร่อยจริงๆ
ถ้าไปโดน
และน้ำที่เติมลงมาในแม่น้ำปากพนังก็มาจากอำเภอชะอวดชลาพรแม่พิบูล
สมมติไป ถ่ายนายกโดนเขาเบียดนี่กระจายนะถ้าไม่ได้ภาพใครจะรับผิดชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
มาจากบางส่วน นี่เป็นแม่น้ำที่เคยเติมให้เรา
เฮ้ยทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แล้วเราทำไงต้องพิสูจน์ตัวเองแค่ไหน
วิถีชีวิตทางการเกษตรของเราไม่ว่าหน่วยไหนอำเภอสะพานก็ดีอะไรก็ดี
ก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราก็ทำได้เราก็อาศัยจังหวะตัวแรงที่แบบมุดมุดมุดเข้าไป
ก็ต้องเจาะแหล่งน้ำจากจากแม่น้ำนี้เข้ามาถึงพื้นที่การเกษตร
ก็แทรกแทรกไปขออยู่ที่นั่นหรือบางทีถ้าเกิดเขาเห็นช่างภาพที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาเห็นเขาก็
สรุปว่าน้ำที่เราใช้อยู่ณวันนี้ไม่ได้เป็นน้ำที่มาจากเขื่อน
จะแหวกให้เราเข้าไปเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้นะในบางส่วนหรือว่า
เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เท่านั้นเอง มันมีแค่นี้ครับมีปริมาณที่จำกัดเกินจากนี้ไม่ได้น้ำจะท่วมเพราะมันอยู่ระดับน้ำทะเล
งานที่อันตรายอย่างเช่นลงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราก็รู้สึกว่า เพศมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ จะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเรารู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ผู้ชายไปแล้วจะปลอดภัยมากกว่าผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เท่ากันในเมื่อเขาทำได้เราก็ทำได้เราก็
ถ้าเกิดว่าปีไหน ฝนไม่เติมให้เรา ก็พอใช้ในการเกษตรแต่ถ้าปีไหนไม่พอ
แม้บางตำแหน่งในวงการสื่อสารมวลชนยังไม่เปิดกว้างสำหรับเพศหญิง แต่ข้อมูลจากสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะกลับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มประเทศใน Asean และในตะวันตกหลายประเทศ ผู้หญิงไทยในอาชีพสื่อมวลชนมีสัดส่วนมากกว่าเพศชาย อีกทั้งมีโอกาสความสามารถและศักยภาพในการแข่งขันได้อย่างเท่าเทียมกว่าเพศหญิงในหลายประเทศ แต่โอกาสนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้หญิงต้องทุ่มเทกับการทำงานมากกว่าผู้ชายที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน